เอาละครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Farmer World ที่อยู่ใน Chain Wax นะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน คิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองกันเหมือนเดิม ก็ตอนนี้ผมได้เข้าเกม Farmer World เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครที่อยู่ในโลก NFT น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แล้วก็ลงทุนเท่าไหร่ ROI นานไหม เริ่มต้นยังไงดี แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการใช้สคริปต์ในการ run นะครับในการให้เล่นอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆกดตรง Play and Earn เข้ามาปุ๊บ มันจะมาอยู่ในหน้านี้ ล็อกอินในเรื่องของ Chain Wax ให้เรียบร้อย เมื่อเพื่อนๆอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ต้องเอาตัวของ NFT เข้ามาในตัวเกมก่อนนะครับ ก็เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะ อธิบายง่ายๆนะครับ ในเรื่องของตัวเบ็ดเนี่ยจะหาในเรื่องของตัวอาหารให้เรา แล้วเรากินอาหารเราก็จะได้พลังงานเอาไปขุด หรือเอาไปตัดไม้นี่แหละนะครับเพื่อนๆ ก็ตัดไม้ปุ๊บไม้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ ไม้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็เอาไป craft อุปกรณ์นั่นเอง หรือว่าเพื่อนๆจะขายก็ได้ แต่ key หลักของโทเค็นนี้นะครับจะเป็นไม้ไม้จะเป็นหลัก ผมไม่แน่ใจว่าราคาไม้หารทองหรือเปล่านะครับถึงจะคุ้มนะ ก็ส่วนตัวตอนนี้ผมมีเบ็ดมีขวานนะครับ stone axe แล้วก็ขวานจิ๋วนะครับก็ตรงนี้เลยโอเคนะก็ขวานนี้นะครับจะให้ reward ต่อชั่วโมง 1.7 ขวานจิ๋วนะครับจะให้ 0.7 ต่อ 2 ชั่วโมงนะครับกิน Energy 4 การซ่อมแซม 1 นะครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ Energy 5 ต่อชั่วโมงนะครับการซ่อมแซม 3 แล้วก็อันนี้ไม่ได้เสีย Energy นั่นเองส่วนตัวผมไม่มีรถขุดทองนะครับ เนื่องจากราคามันแพงเกินไป เกมนี้ผมจะย้ำเพื่อนๆนะครับสักนิดนึงแล้วกัน ผมเข้าเล่นเกมนี้นะครับ เพื่อจะศึกษาแล้วก็จะ craft ของนะ เพราะผมมีเป้าหมายสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว F12 Key แล้วกันนะครับ เว็บนี้ที่ดูในเรื่องของตัว ROI สิ่งของต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูฝั่งในเรื่องของตัวเนื้อนะครับ ก็ ROI ชิ้นแรกนะครับ เป็นเรือนะครับ ก็อยู่ที่ 42 วันสำหรับผมว่าไม่นานนะครับ ถือว่าโอเคเลย ถ้าเราเล่นสายเนื้อนะ สายเนื้อนะครับรายได้นะครับจะอยู่ที่ 464 แว็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคาก็ก๊อปมาวางในตรงที่ Coin Market Cap นั่นเองนะครับ ก็ประมาณ 7,000 กว่าบาท แล้วเราลงทุนเท่าไหร่ล่ะ ถ้าตัวเรือนะครับ เน้นเป็นตัวสีฟ้านะเพื่อนๆ เพราะว่า craft ถูกกว่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราซื้อเรือนะครับ ราคา 300,000 เราได้วันละ 7,000 บาทนะครับ ก็เป็นยังไงเพื่อนๆ เพื่อนคิดว่า 300,000 นี้ไป ลงทุนอะไรดีเปล่า ทีเนี้ยเราก็จะมีเงินว่าเราเอาเงิน 300,000 ไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้คุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ เพราะเงินของเพื่อนๆนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นฝั่งเนื้อฝั่งไม้แล้วก็ฝั่งทอง ส่วนตัวขวานจิ๋วในนี้ยังไม่ได้เอาเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆ ก็จะมีในเรื่องของขวานหินแล้วก็ขวานไม้ ส่วนตัวจริงๆผมชอบขวานไม้นะ เพราะ ROI 27 วันเองนะครับถือว่าโอเคเลยอ่ะ 27 วัน อันนี้คือกรณีรัน 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ แต่ผมว่ามันไม่ได้นะครับ ผมลองละ ส่วนตัวผมมาประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ อีก 4 ชั่วโมงมัน error <laughs> เฉลี่ยกันไปนะ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูขวานไม้ของผมใกล้ขุดละอีก 42 วินะครับ ก็ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ดูได้นะครับอ่ะแล้วทีนี้เราจะไปดูในเรื่องของตัวขวานจิ๋วละกันนะครับ ว่าขวานจิ๋วถ้าเพื่อนๆสนใจศึกษาหรือว่าอยากเข้ามาเล่นเนี่ยขวานจิ๋วเนี่ยมันน่าลงทุนไหมนะครับ ราคาขวานจิ๋วจริงๆครับถูกกว่านะครับเพื่อนๆแต่ในเรื่องของตัวครับ ไม้กับทองผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คราคาขวานจิ๋วนะครับ ขวานจิ๋วตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณตีเป็น 2,000 นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไปรับในกลุ่มก็ได้นะครับ รับขวานจิ๋ว 1,800 นะครับ 1.8K อะไรอย่างนี้นะ ก็ ลองดูนะครับ อาจจะมีคนมาปล่อย ส่วนตัวผมได้ขวานจิ๋วมาราคาประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 ตอนนั้นราคาหูขวานจิ๋วแบบลงเยอะมากเลย เพราะว่า ผมว่า ROI มันรู้สึกประมาณ 40 วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคารายได้ของขวานจิ๋วอะผมว่าน่าจะ วันละประมาณ 60-70 นะครับ 70 ถึง 100 แล้วกัน ตีเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันได้ในเรื่องของตัวไม้นะครับ ตัวไม้เดี๋ยวเราไปเครื่องคิดเลข ตัวไม้มันได้อยู่ที่ 0.7 ต่อ 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องคูณ 12 อันนี้คือรันเต็มที่เลยนะ มันได้ไม้อยู่ 0.8 8.4 นะครับ แล้วก็คูณ .93 นะครับ ราคาไม้นะ ก็อยู่ที่ 7.8 แว็กนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู อันนี้คือเป็นการคำนวณไม่หักทองกับเนื้อนะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้ขอวงเล็บสักนิดนึง ก็จะได้อยู่ที่ 121 นะครับ แต่ในเรื่องของตัวผมอ่ะ ผมมีแหอยู่แล้วเพื่อนๆเข้าใจไหมนะครับ อันนี้คือผมมีแหแล้วผมสามารถเอาเนื้อโยนไปในอีก ID หนึ่งก็ได้ ส่วนตัวของผมนะ ผมก็จะทำ ID ใหม่แล้วก็ซื้อขวานเนี่ยแหละ งบจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 4,000 เองนะครับ เพื่อนๆ 4,000 4,000 ได้อยู่ที่ประมาณเพื่อนๆก็เอา 7 เนี่ยนะครับไปคูณ 2 15 นะครับ15 ตามนี้เลย ก็วางไว้ ก็อยู่ที่ประมาณ243 บาทนะครับ ก็ ROI อยู่ที่ประมาณ 25 วันนะครับ ตีเป็น 30 วันแล้วกัน โอเคนะ ก็อันนี้คือขวานจิ๋วนะครับอันนี้คือผมขอยกตัวอย่างเป็นผมนะ เพราะผมมีในเรื่องของตัวเบ็ดนะครับ แล้วก็เนื้อของผมมาเหลือเฟือนะครับ เนื้อเหลือเฟือมาก ผมว่าไม่ต้องขายเนื้อก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะขายแบ่งเป็นขายโยนไป AD ที่มีขวานจิ๋ว2อันนะครับ เพื่อเอาไปเติม Energy ในการขุดนะครับ แล้วก็เอามาขายเป็นทองนะครับ ส่วนไม้นี้ถ้าถามว่าขายไหม ผมก็อาจจะเอาไปคราฟขวานจิ๋ว เดี๋ยวผมไปดูในเรื่องของการคราฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคอนเทนต์ในเรื่องของการคราฟขวานหรือว่าอะไรเนี้ยก็ลองบอกคอมเมนต์กันได้ เพราะจริงๆผมว่าน่าจะทำอีกหนึ่งคลิปในการคราฟ ขวานไม้นะครับเนี่ยนะครับแอคธรรมดาเนี่ยขวานเนี่ยก็ ราคาจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 30,000 มั้ง 30,000 เดี๋ยวเราลองเช็คราคาสักนิดนึง 37,000 นะครับ จริงๆถือว่าราคาน่าลงทุนไหม ผมว่าน่าลงทุนนะ น่าลงทุนพอสมควรนะครับ ถ้าแบบผมมี ผมมี 50,000 ผมก็เลยจะเลือกซื้อขวานนี้อันนึงแล้วก็ไปขวานจิ๋วอันนึงแต่ถ้าเราได้ขวานนี้ 1 อันแล้วได้ขวานไม้1ได้ขวานไม้1อันได้ขวานหิน1อันเนี่ยผมว่าเฟี้ยวอะเท่เลยนะครับจริงๆมันงอกได้แหละเพราะตอนนี้เนื้อผมมันเหลือเฟือเนื้อเหลือเฟือจริงๆนะเพื่อนๆใช้ไม่หมดนะครับ ตัวของเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวเราลองขุดให้เพื่อนๆดูกันละกันนะครับ อ่ะนี่นะ ในการขุด1ครั้งนะครับมันมีในเรื่องของตัวค่าฟรีนะครับค่าฟรี 8% นะครับนี่ผมจะได้ 0.6 เนี่ยนะครับเนี่ยก็โดนมันไม่ได้เต็มนะครับเพื่อนๆ 0.76 อย่างที่ผมคำนวณให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ลองลบไปดูก็ได้นะครับอาจจะเป็นเหลือประมาณสัก13แว็ก หรือว่า12แว็กก็ได้นะครับนี่นะ12แว็กก็ไม่น่าเกลียดนะส่วนตัวผม ก็ประมาณ ROI ตีเป็น 30-40 วันแล้วกันเพื่อนๆสำหรับขวานจิ๋วโอเคนะครับก็ตรงนี้หมดไปเรียบร้อยละถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ในเรื่องของตัวคราฟก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมอ่ะก็น่าจะขยายอีกหนึ่ง ID แหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็รันสคริปต์เอาส่วนตัว ID นี้ถ้าถามว่าในอนาคตจะเป็นยังไงเร็วๆนี้นะครับผมพูดว่าเร็วๆนี้แล้วกันว่าเดี๋ยวขวานนี้จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวมันไม่ไหวผมว่าจะทำคราฟเองไปซะเลย37,000เดี๋ยวผมลองไปดูไปรับในกลุ่ม 35,000 ก่อนถ้ามีคนปล่อย 35,000 หรือว่าถ้าเพื่อนใจดีนะครับเล่นอยู่แล้วขี้เกียจอยากให้ผมมารีวิวหรือว่าเป็นสปอนเซอร์นะครับก็ได้นะผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะเข้าร่วม <laughs> นะครับแล้วก็เราก็จะเติบโตไปเลื่อยไฟฟ้ากันนะครับเลื่อยไฟฟ้าราคาตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยขอเช็คหน่อยนะ อยากรู้ราคาอันนี้ขอเช็คหน่อย 300,000 โอ้โหราคาถูกมากตอนนั้นเป็นล้านเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็ต่อไปนะครับเราเสร็จอะไรทุกอย่างแหละซื้อของอะไรต่างๆนานาเนาะแล้วก็รันสคริปต์นะครับการรันสคริปต์ จะเป็นการรันในเป็นการเปิดคอมนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครมีเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆสามารถทำในเรื่องของVPS ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน VPS นะครับแล้วก็คือทำเองนี่มี VPS ของตัวเองที่ปลอดภัยเพื่อนๆก็เอาตัวนี้โยนเข้าไปในVPS ก็ได้ส่วนตัวผมใช้นกฟ้านะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิป อีกหนึ่งคลิปต่อไปเนี่ยแหละเดี๋ยวสอนใช้ในเรื่องของตัวนั้นความปลอดภัยมันปลอดภัยไหมสมมุติถ้าเราไปใช้ในเรื่องของตัวVPS มันก็ปลอดภัยนะเพราะผมเคยรันบอทไงครับรันบอทผมใช้ในเรื่องของตัว API ด้วยครับเพื่อนๆผมก็รันมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วก็เลิกรันบอทไปละตอนนี้มันก็ยังเปิดใช้ได้อยู่เพราะผมใช้ยังไม่ได้หมดรอบไงก็เดี๋ยวลองไปตรงนั้นเนื่องจากผมไม่อยากเปิดคอมไปใช้คอมนั้นเพราะมันไม่ได้ใช้ในเรื่องของระบบอะไรมากมายเลยอะค่าเช่าแค่6เหรียญต่อเดือนเองนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆน่าจะไปหาอะไรฟรีดีกว่านะ <laughs> มันมีเยอะมากเลยนะครับมีแบบว่าตัว คอมจิ๋วอะเพื่อนๆคอมจิ๋วที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไพเบอรี่ปะนะครับไพเบอรี่4ไพเบอรี่2หรือว่า ปิโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันมีหลากหลายมากที่น่าไปรันในนั้นเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอ่ะโอเคนะก็เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆอยากได้สคริปต์นะครับก็ ทักมาหาผมได้สคริปต์นี้ผมเอามาจากกลุ่มนะครับ ก็ขอบคุณ คนทำด้วยนะครับ ที่ทำสคริปต์ให้เราได้ใช้ เมื่อเพื่อนกดวางไปนะครับ กด Enter ก็สามารถสนับสนุนเขาได้นะครับ เป็น BNB BUSD นะครับ address นี้แล้วก็ เป็น Wax Wallet ได้นะครับ ตามนี้เลยก็ Copy ตรงนี้แล้วก็ไปโอนให้เขาก็ได้ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนเห็นกันนะครับ มันก็รันไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนะครับ งบจริงๆ ขั้นต่ำจริงๆ ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ขวานจิ๋ว 2 อัน ก็รันสคริปต์กันได้ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้ถ้ามีอะไรติดขัดตรงไหน หรือว่าผมอธิบายอะไรผิดไป ก็ขออภัยด้วยนะครับ detail อะไรต่างๆ เพื่อนๆ สามารถไปดู ในช่องต่างๆใน YouTube ได้ผมว่ามีคนทำ Farmer World เยอะมากนะไปศึกษารายละเอียดกันขั้นตอนต่างๆ กันได้ เพราะส่วนตัวของผมอะส่วนมากมาเน้นสนุก ไม่ผูกกำไรนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจในเรื่องของตัวผมด้วยนะก็โอเคนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคำนวณในเรื่องของตัวคราฟขวานจิ๋วนะครับเพราะผมจะเปิดอีก1 ID ก่อนอีก1 ID เนี่ยแหละนะครับเพราะมันใช้งบแค่ 4,000 เอง โอเคนะครับ ประมาณนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด Subscribe ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในโลก NFT ขอให้มีชีวิตดีๆ ต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า